ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพ้อกับสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เฮาสิไปหาซ่อนเด้อค่ะ ไปไปพี่ไป ไปซ่อนกันเด้อค่ะ ฝนตกแล้วเนาะค่ะพี่น้องฝนตกบัดนี้ ทุ่งนาเฮาก็มีน้ำเนาะค่ะก็จะมีเนาะค่ะ มีลูกฮวกมีหยังเนาะค่ะ ไปเบิ่งกันเนาะ ว่ามันเป็นแนวใด ไปค่ะขึ้นฮอดสมัยตะกี้เนาะคะพากันไปหาซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ซ่อนลูกฮวกมีอยู่นะ
ตัวมันยังเล็กนิดเดียว โอ้ยังตัวน้อยหกขีดนะ
นี่แหละค่ะ
ตัวนิดเดียว
มันยังบ่ใหญ่บ่ โอ้ มันยังตัวน้อย ฝนหักกระตกใส่ให้เนาะ มันยังบ่ตัวใหญ่ตัวนิดเดียวตัวน้อย ฝนหักกระตกใส่ อีกจักหน่อย
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
บ่ มีลูกฮวกมีเหนียวบ่
อุ้ย จะหงายหลังแล้ว ลุงมาดูสิ เนี่ย ดู ไม่อยู่ได้ไหมพี่
อู้ยนี่ค่ะพี่น้อง ลูกฮวก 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 ลูกฮวกเด้อค่ะ ฮวกลูกฮวก ซ่อนซ่อนซ่อน เป็นละ เป็นลูกฮวกแล้วค่ะ
อีกจากอาทิตย์หนึ่งมันจะตัวใหญ่กว่านี้นะ
อืม
มันยัง
ลูกฮวก เนาะ เป็นลูกฮวกแล้วก็ เป็นหยังเป็นตัวกบตัวเขียดบ่
เป็นลูกกบเป็นตัวกบตัวเขียด
โอ้เขาเอิ้นลูกฮวกเนาะค่ะ
เป็นลูกออสก่อน
เพิ่น เป็นลูกออด
เนี่ยสวยใช้ภาพไกลนะ
เดี๋ยว บ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ ไก่กะเลี้ยงนะคะมีไก่นะคะนี่ค่ะ มีไก่เนาะค่ะ ในน้ำก็มีปูมีปลานะคะมีกบมีเขียดเนาะค่ะ อยู่กับธรรมชาติสวยงามนะคะ พี่น้อง บ่ค่อยเป็นผลสำเร็จพอปานใดค่ะ ฝนตกใส่อยู่แต่ว่า เพิ่นยังโตน้อยนะคะยังบ่โตใหญ่ค่ะ น้ำก็พอมีอยู่ นะคะ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะค่ะ อยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะ หากิน บ่ต้องซื้อเนาะค่ะผักเฮาก็ปลูกไว้เนาะค่ะปลาเฮาก็เลี้ยงบางทีในในไร่ในนาเนาะค่ะ เฮาก็มีเนาะค่ะหน้าฝนมาก็มีปูมีปลาให้กินเนาะค่ะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะค่ะพี่น้อง เลี้ยงทุกอย่างเนาะค่ะอยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะเฮาก็อยู่ได้มีความสุขเนาะค่ะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆนำแน่เด้อค่ะเพื่อสิได้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไป ส่วนถ้าใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะ บ้านพี่เมืองน้องของเรานะคะฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำนะคะให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆมาโดยตลอดเนาะค่ะ ไปแล้วค่อยพบกันใหม่เนาะค่ะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเด้อค่ะสวัสดีค่ะ ธรรมชาติสวยงาม